ครับ สวัสดีครับ มาพบกับต้องสรวิศครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญพรหมวิหารธรรมของหลวงปู่ศรี อีก ครั้งหนึ่งครับผม หลังจากที่ผมได้ทำคลิปไปคลิปหนึ่ง จับคู่ดูจุดกัน ก็ย้ำนักย้ำหนาว่าให้ดูองค์รวมทั้งหมดนะฮะ ให้ดูธรรมชาติของขอบตัด และให้ดูจุดที่ผมเคยบอก วันนี้เอาประสบการณ์จริงมามาเลยครับผมนะฮะผมได้เช่าเหรียญมาใหม่ อ่า คลิปที่แล้วก็คือสองเหรียญนี้ สอง สองเหรียญนี้ก็คือ อ่า เป็นเหรียญที่แท้แน่นอนครับผม อ่า แท้แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ดูธรรมชาติขอบตัดอะไรได้หมดครับผม อ่า พอจับคู่ดูจุด ผมลองของครับ ลองของ ผมไปเช่ามาเหรียญหนึ่ง ผม พอผมส่องดูผมเห็นเหรียญผมก็ดูว่ามันแปลกๆนะ มันก็แปลกนะ ราคาเขาก็เปิดมาเป็นราคาที่ว่า พระก็เล่นกันอยู่ สองพัน กว่าบาท สองพัน สามพัน สวยๆนะ เปิดกัน สองพัน ปลายๆ อันนี้เปิดเราราคาพันกว่าบาทนะ ก็เป็นราคา แล้วผมก็ส่องดูมีตำหนิทุกอย่าง จับมาที่แรกก็รู้แล้วผิดเหรียญ เหรียญ เหรียญ เอ่อ ผิวแปลกๆ อ่ะ หนึ่งนะ ผิวแปลกๆ สอง เลี่ยมด้วย อ่า <laughs> เลี่ยมด้วย พอมาส่องดูบล็อกธรรมดา เอ๊ะ ตำหนิมีหมดทุกอย่างเลยนะ ที่ผมดูนะ นะ เดี๋ยวผมส่องให้ดู อ่ะ ผมส่องให้ดูเลย แต่ผิวว่าแปลกอยู่แล้ว แต่เหรียญนี่คมชัดดีจังเลย อ่ะ เนี่ย แล้วจมูกหลวงปู่มีจุด เนี่ย สระอุ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ใต้นอหนูเป็นจุดเนี่ยมีสองระดับ อ่า เหรียญเลี่ยมมา ตรงหน้าผากหลวงปู่เนี่ย ดูครับผม เนี่ย ตรงกระหนกมีเส้น มี เนี่ย รายละเอียดเนี่ยก็คือแบบคมชัดมากเลยนะ เราก็มองเลยด้วยความโลภ ความโลภเลย มองเห็นกำไรแล้ว เขาเปิดราคามาต่อเลย มองดูจุด แต่ผมก็เคยย้ำนักย้ำหนานะครับ ผมคลิปที่แล้วก็บอกเราต้องดูองค์รวมทั้งหมด ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความมั่นใจ กับพระเครื่องนะ เราก็วางเหอะ อย่าไปซื้อ อย่าไปเสี่ยงนะครับผม แต่อันนี้ครับ ความโลภครอบงำ ความโลภครอบงำ มองกำไรและ เห็นกำไรและ ก็ผมยังไม่มีความแน่ ยิ่งส่องมันก็ดูแปลกๆเนาะ มันก็ยังไงก็ไม่รู้เหมือนเข้าข้างตัวเองอะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวเลย รีวิว เดี๋ยวผมระเบิดเลย จะได้รู้กัน เพราะว่าจุดตำหนิมันมีทุกจุดอะครับผม มีทุกจุด แต่ว่าถามว่ามันคมไหม ผมก็ดูแล้วมันดูมันดูแปลกๆตาเนี่ย ตรงดั้งอะ ถามว่ามันมีไหม มันมีนะ แต่ว่ามัน คือเป็นบล็อกธรรมดาแล้วก็ทุกอย่างด้วย อะไรถามว่าดีไหมดีไหม ถามว่ามันก็ รายละเอียดมัน มันมีครบหมดอะครับผมแล้วก็ไม่เพี้ยนไม่อะไรเลยแต่ว่ามันก็มีจุดที่ว่ามันเอ๊ะมันแปลกๆอะไรเงี้ยเอางี้มาเข้าเรื่องกันเลยเดี๋ยวผมจะระเบิดเลยคลิปนี้ระเบิดให้ดูกันเลย จะได้รู้เรื่องรู้ราวกันไปว่าเออเฮ้ยผมอันนี้ประสบการณ์จริงเลยนะผมเพิ่งเช่ามา แต่ดูแปลกนะแต่ก็ยังฝืนเนี่ยเดี๋ยวผมระเบิดให้ดูเลยครับผม เนี่ย เอาเห็นเห็นเลย จะจะเลยนะ อืม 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 เดี๋ยวก็คงน่าจะตัดต่อครับผม แป๊บ แปลกแล้วครับขอบตัดนี่แปลกแล้ว ดูท่าทางน่าจะ ไม่ค่อยละ เห็นไหมครับผม ขอบตัดดูแล้วไม่ค่อยชอบแล้วครับผม ตัดเห็นไหมครับ ดูแปลกละโอเคเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวผมตัดต่อมา โอเคครับ ระเบิดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมฮะ ตอนนี้ก็ให้พี่ๆน้องๆครับผมเพื่อนๆครับผมท่านผู้ชมทาวเดาเอาว่าเหรียญไหนครับ ที่เลี่ยมเมื่อกี้นี้ อ่าเหรียญไหน มันน่าจะเห็นความแตกต่างนะ ความคมชัดนะ อ่าก็ลองเดาเอาเลยครับผมดูดิว่าเดาถูกไหม อ่าผมทายผมเปิดเปิดเปิดเผยให้เลยนะครับเหรียญกลางครับเพิ่งซื้อมาแกะเรียบร้อยแล้ว พอเห็นขอบกัดนะไม่ต้องมาเทียบเลยครับเรียบร้อยครับผม โดนครับเนี่ยความโลภเป็นเหตุเนี่ยดูขอบตัดนะดูเรียบ เรียบร้อยครับผม เก๊หน้าหลังนี่ค่อนข้างจะดีดูหูเหรียญครับไม่ได้ครับผมอันนี้เราเอาเหรียญเก๊มา ครับผม มีรอยจ้ำด้วยนะพยายามทำรอยจ้ำอะไรด้วย แต่เหรียญเลี่ยมมาแต่ข้างเครื่องมันเหมือนรอยถอดพิมพ์อะครับผม อืมเนี่ย สรุปว่าเรียบร้อย ดูตัดครับเก๊เหรียญนี้เก๊ แต่รายละเอียดมีครบหมดนะครับไม่มีเอามาเทียบกันนะอันนี้ของแท้นะ อันนี้ของแท้อะ ของแท้จำของแท้ไว้ นี่ครับผมเห็นนะครับเนี่ย ตัดธรรมชาติของแท้นะ อ่ะ ผมมาเทียบเลย เห็นครับ อันนี้ของแท้นะ อันนี้สองเหรียญนี่แท้นะครับผมเทียบกัน อันนี้กินมากกินน้อย นะ อ่ะ ครับ อันนี้ อันนี้จะกินมากหน่อย รอยขยัก เหรียญอ่ะ ธรรมชาติเห็นไหมครับผมจำไว้นะจำไว้ให้ดีครับจำไว้แล้วก็ตำหนิที่ผมชี้ชี้ลงไปอ่ะมีหมดทุกอย่าง แต่ว่าเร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 าต้องดูองค์รวมผมย้ำเลย ย้ำยังไงก็ต้องย้ำว่าดูองค์รวมทั้งหมดนะครับผม ดูองค์รวมทั้งหมดอ่ะอันนี้เทียบอ่ะเดี๋ยวดูของเก๊ หน้าหลังดีแต่พอพอเราเห็นเหรียญพอเห็นขอบนี่ถ้าเกิดว่าเหรียญมันเปลือยๆมาเราเห็นผมก็วางอย่างนี้ผมก็วางแต่ผมฝืนไง พอเห็นมีตำนงตำหนิลองของไม่ได้ครับไม่ได้ครับ ทำมาเห็นปะครับผมเห็นเหรียญเก๊ไหมอันนี้เหรียญเก๊นะ ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ครับผมโอเคครับวันนี้ก็มาอ่าแชร์ประสบการณ์กันกับการโดน หนึ่งเลยคือเข้าข้างตัวเองเห็นตำหนิแล้วเข้าข้างตัวเองไม่ได้นะถ้าเราไม่มีความมั่นใจความโลภเป็นหลักเนี่ยโดน นี่ครับผมก็มาเป็นอุทาหรณ์บอกเล่ากันนะครับผม ครับสุดท้ายนี้ที่อยากจะฝากเอาไว้ก็อยากจะฝากว่าการเล่นพระเนี่ยถ้าเกิดเราไม่เป็น เราก็ควรไปซื้ออันดับแรกเลยนะสำหรับผู้ที่จุดเริ่มต้น ศึกษาศึกษาแล้วก็ถ้าเราอยากจะเป็นเราไปซื้อคนที่เป็นเลย เอาแบบถ้าเกิดเราอยากรู้อะซื้อคนที่เป็นเลยเรามาพิจารณาเอาดูให้เป็นอะ อ่าเดี๋ยวยังไงพระแท้คือมันมันมันดูแท้มันก็ดูง่ายอยู่แล้ว ไม่ต้องไปอายนะครับผมเพราะเราไม่เป็นจริงๆอะพี่ประกันให้ผมหน่อยเออ ซื้ออย่างเงี้ย มัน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 ชัวร์กว่า สองในเมื่อถ้าเกิด เราซื้อมาแล้วเราเป็นแล้ว โอเค อย่า อย่าโลภ เนี่ยประสบการณ์ผมมาแชร์ประสบการณ์ในความโลภของผมผมถึงได้โดนผมไม่อายหรอกครับผมเพราะว่า อ่าถ้าเราส่องแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันจุดนี้เราดูไม่ได้ความมั่นใจเราขาดดูพระก็คือเอาให้มันร้อยอ่ะเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเกิดว่ามันเอ้ยมันขาดตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยอย่าเข้าข้างตัวเอง อย่าเอาความโลภเป็นที่ตั้งเอามองกำไรเป็นที่ตั้งไม่นั้นเราก็ ตกเป็นเหยื่อ เราก็โดนนะครับผมเกิดความเสียหาย ก็สุดท้ายนี้ก็ไม่มากก็น้อย กับประสบการณ์ที่ผมเอามาแชร์คงมีประโยชน์นะครับผมยังไงก็ยังยืนยันคำเดิมว่า ดูองค์รวมผมเน้นนักเน้นหนาคือว่าเออพอดูจุดโน้นจุดนี้แล้วลองดูความคมชัดแล้วคนที่ยังไม่เคยเห็นเหรียญจริงอ่ะมันมันมันก็พูดยากเนาะ แต่ทั้งหมดแล้วอ่ะโดยทั้งหมดแล้วเราต้องดูองค์รวมแล้วถึงมีความมั่นใจว่าเอ้ยเหรียญนี้แท้แท้แต่ไอ้สิ่งที่จุดดูน่ะมันเป็นจุดเพิ่มเติมความมั่นใจมันก็คมชัดจริงๆก็ประมาณนั้นนะครับผมยังไงวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กันขอบคุณครับยังไงก็ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ